อี พี นี้จะทำการแลกกันสั่งข้าวให้เพื่อนเราจะไม่รู้เลยว่าใครจะสั่งให้เรา ไอ้สัส
มึงเหี้ยเกินไป
อันนี้คือหมูกรอบผัดผักเอ้ยอันนี้เรียกได้ว่าตรงนะเพราะว่ามึงชอบสั่งไข่เจียวอ้าวทายว่าออยถ้าออยมันไม่ได้จับได้วิภูมันต้องสั่งเมนูที่ดีอยู่แล้วเว้ย สวัสดีครับบ้านกูเองครับวันนี้อยู่ในรายการออฟฟิศติดกล้องเอ้ อี พี นี้แปลกตาไปนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในห้องทำงานแล้วเรามาอยู่กันที่โต๊ะกินข้าวนะครับเพราะว่า อี พี นี้จะทำการแลกกันสั่งข้าวให้เพื่อนเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยโทรไปสั่งร้านตามสั่งนะแล้วก็เราจะไม่รู้เลยว่าใครจะสั่งให้เราโดยที่จะมีถุงนี้ครับจับฉลากก็คือในนี้จะมีชื่อทุกคนอยู่ให้ทุกคนจับไปคนละชื่อแล้วก็วัดผลการแพ้ชนะจากคะแนนมีสามส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือเราสามารถทายได้ว่าใครเป็นคนสั่งข้าวให้เราส่วนนี้จะได้ไปสามคะแนนส่วนที่สองนะครับเราสามารถสั่งเมนูให้เพื่อนแล้วเขาถูกใจได้คำว่าถูกใจมันอาจจะเป็นอร่อยหรือจะเป็นเมนูโปรดของเขาหรือจะเป็นแบบโหแม่งเฮียได้ใจแล้วแต่คนที่วัดว่าถูกใจไหมคือคนที่เราสั่งให้อ่าในส่วนนี้จะให้ไปเลยสองคะแนนส่วนในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือโหวตกันว่าเมนูไหนเนี่ยเฮียและยำตำบอลที่สุดจะเป็นเมนูพิเศษที่จะได้คะแนนส่วนนี้แค่คนเดียวแต่จะได้ไปถึงห้าคะแนนอ่าก็คือให้คุณเลือกเลยว่าพวกคุณเนี่ยจะสั่งเมนูที่มันโดนใจเพื่อนอยู่แล้วรู้กันง่ายๆอยู่แล้วว่าใครชอบกินอะไรเห็นกันอยู่ทุกวันเก็บไปง่ายๆสองคะแนนหรือว่าเราจะไปเลือกทางยากหนึ่งในเนี้ยได้แค่คนเดียวคือคนที่เมนูเฮี้ยที่สุดได้ห้าคะแนนซึ่งมันอาจจะมีคนเฮี้ยหลายคนก็ได้คุณอาจจะไปแย่งความเฮี้ยกับเขาก็ได้เราไม่รู้เนอะไหมเริ่มจากการสุ่มก่อนเลยว่าคุณจะได้สั่งข้าวให้ใครเราเก็บไว้ในใจนะก่อนที่จะไปจับฉลากก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องด้วยนะไม่ต้องบอกนะว่าเราได้ใครเราเก็บไว้ในใจ
ออยอยากกินอะไร
วันนี้อยากกินเนื้อทอด ไม่ใช่
อ่าโอเค
ทำไมต้องได้คนนี้ด้วยวะ
เออ
ไม่ชอบเลยวะเหี้ย
ไม่ชอบคนนี้
เฮ้ ยพี่ฟูเปล่า
จริงเหรอ
เออเหรอ
แป๊บนึงขอดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน โอเคโอเค
เออเออ เออ อันสุดท้ายนะครับอันนี้ของผม
เอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ไปโทรสั่งแยกอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องแห่งความลับที่จะไม่มีใครรู้นะว่าเราสั่งอะไรให้ใครนะโอเค
ก็ตอนนี้นะครับ ผมมาเป็นคนแรกนะผมได้ออยผมได้ออยทีนี้ผมจะโทรสั่งเมนูเด็ดให้ออยฮัลโหลครับผมเปอร์นะครับผมผมจะมาสั่งข้าวให้ออยนะครับผมเอาข้าวเปล่าข้าวเปล่าเอาแค่ช้อนเดียวครับเอาข้าวไปบนช้อนช้อนเดียวครับผมโอเคครับโดนกู
ได้ไทม์ครับ ยังไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรให้ไทม์ขอคิดก่อน แต่ไทม์บอกว่ากินเผ็ดไม่ได้ แต่ไทม์ชอบกินผัก สั่งกะเพราแล้วกัน ฮัลโหลครับป้าออนครับอันนี้นอตนะครับนอตนะครับ อันนี้อันนี้สั่งข้าวให้ไทม์ครับ เอาเป็นกะเพราหมูสับครับ แต่ว่าเอาพิเศษหมูเยอะๆครับ แต่ว่าอันอันนี้อาจจะแบบไม่ปรุงอะครับ อยากได้แบบจืดๆ เพราะว่าพอดีเขาไม่สบาย ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่ซีอิ๊วไม่ใส่เกลือแบบจืดๆเลยครับ ครับสวัสดีครับ ฮึม
<laughs> ได้เคนจะสั่งผัดมาม่ากะเพราหมูกรอบถ้ามีไก่ทอดด้วยก็จะเสริมไก่ทอดด้วยเพราะว่าแคนชอบบ้านเอ่อบ้านนอตนะคะค่ะสั่งให้แคนค่ะเอาผัดมาม่ากะเพราหมูกรอบไม่เผ็ดมากนะคะแล้วก็มีไก่ทอดไหมคะ ไม่มีงั้น top ด้วยไข่ดาวก็ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะมาสั่งข้าวให้กับคนนี้กันบุคคลที่ชื่อว่าวิภู <laughs> ทำไมถึงได้วิภูวะมันดูเป็นคนที่กินได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวสั่งนี่แล้วกันมันดูเป็นคนที่น่าจะรักสุขภาพดูแลดีเพราะงั้นต้องเป็นมะเขือเทศเยอะๆผิวจะได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวใส่ผักให้ด้วยจะได้โตไวๆนะสวัสดีครับป้าอ้อนบ้านบ้านนอตครับจะสั่งให้วิภูครับมะเขือเทศ อ๋อมะเขือเทศไม่มีใช่ไหมครับเศร้าเลยโอเคงั้นเอาเป็นแครอทผัดไข่แล้วก็ใส่หมูกรอบครับแล้วก็ใส่ใส่ผักกาดลงไปด้วยก็ได้ครับใช่ครับแต่ว่าแครอทเยอะๆเลยก็ได้ครับผักกาดนิดเดียวพอแล้วก็เอาเป็นไข่เจียวครับโปะลงไป อ้าวป้าออนตัดสายอ่าเมื่อกี้ <laughs> มีมีไข่เจียวโปะด้วยนะครับโอเคครับครับขอบคุณมากครับอ๋อเขารีบไปทำไงตัดสายคุณเลย
ได้นอนนะครับก็ของที่นอตชอบนะครับชอบกินเนื้อครับอาหารที่มันมีเนื้อเยอะๆไม่ไม่ชอบกินผักครับแล้วก็มันกินเผ็ดไม่ค่อยได้จะสั่งตรงข้ามทุกอย่างเลยครับขอสั่งข้าวหนึ่งจานครับข้าวผัดเกลืออาจจะใส่พริกนิดนึงแล้วก็ผักต้มเอาถั่วฝักยาวกับกะหล่ำต้มด้วยนะครับขอบคุณครับป้าอ้อน
อ่าไอเปอร์เขาเป็นพวกลิ้นจระเข้ก็คือถูกไว้ก่อนผมจะสั่งเมนูที่ราคาถูกที่สุดในร้านแล้วก็เขาเป็นพวกที่มีนิสัยชอบกินข้าวหกคือโต๊ะทำงานแม่งเนี่ยแม่งจะมีอยู่แค่พื้นที่แม่งอยู่คนเดียวแบบข้าวแม่งหกเรี่ยราดอยู่นั่นแหละแม่งเป็นอยู่คนเดียวเลยกูเก็บข้าวให้แม่งทุกวันนะผมจะใช้วิธีการทำให้ผมได้คะแนนทั้งสองส่วนนั่นคือส่วนที่เป็นเมนูที่เขาสั่งประจำจริงๆนั่นคือเมนูที่ถูกและส่วนที่เป็นเมนูที่เหี้ยนั่นคือเมนูที่มีข้าวเลอะออกนอกจานอ่าเป็นแบบข้าวกระเด็นใส่โพสต์อิทมาอะไรเงี้ยผมสามารถได้ทั้งห้าและสองคะแนนได้เป็นเจ็ดคะแนนฉลาดจริงเลยกูฮัลโหลป้าอ้อนครับเออผมขอสั่งข้าวครับอ่าอันนี้ของเปอร์ครับเออเมนูอะไรที่ถูกที่สุดในร้านครับข้าวไข่เจียวยี่สิบบาทนะโอเคแล้วก็เออเมนูเนี้ยผมขอพิเศษตรงนึงคือเออตรงป้ายชื่อครับที่แปะจานข้าวผมขอให้มันมีเม็ดข้าวสองเม็ดแบบบี้บี้บี้ให้มันติดอยู่กับโพสต์อิทอันนั้นนะครับให้ให้มันไม่หลุดบี้บี้ติดกับกระดาษที่เขียนชื่อเขาอะครับครับผมโอเคขอบคุณมากครับ ครับ กูโดนเล่นละ มันไปไหนกันหมดวะไอเปอร์กูได้ยินเสียงกุญแจพอยเปอร์แหละ มึงแอบกันแอบกันทำเหี้ยอะไรวะ
และนี่คือเงินรางวัลของคุณที่หาพวกเราเจอ ในนี้มีเงินสดหนึ่งแสนดอลลาร์
ไอเหี้ยมีรางวัลด้วย ไอสัตว์มิสเตอร์บีทปะเนี่ยมีรางวัลด้วย ไอ้สัส อันอันนี้ยอมนะเพราะว่ามันเป็นคนกินข้าวน้อยไงคือคือ
อ๋อเออออยอะถูกใจเออใช่ใช่
เออ อันถ้าเกิดมึงบอกว่าแบบไม่จริงอ่ะมันไม่ได้เว้ยมึงต้องให้มันอย่างน้อยมันมันต้องได้สองคะแนนนะ
แต่มันไม่ใช่สิ่งที่
อ่าก็ใช่ก็ใช่อ่า
อ่า อ่าโอเคอ่าคำว่าชอบต้องตีความเออ
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยไอ้นอตพูดเยอะมันสั่งชัวร์
เออกูว่ามึงแหละ
เฮ้ยไม่ใช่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 
ไม่ไม่มันมันขำแบบมันขำแบบ
เออเออการแสดง
เออว่ามึงอะไร
ของข้างหลังด้วย
โหเฮียกว่าจะถึงกูไอออยไอออยแดกนานชัวร์
เออโหเลยเดี๋ยวกู
ไอออยแม่งแดกนานชิบหายแน่นอน
อะ ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับว่ามีหลายเมนูมากตอนนี้เมนูเฮียมีอยู่สามอย่างก็คืออันนี้หนึ่งข้าวสองข้าวข้าวไข่เจียวสามเป็นสามอย่างอ่าคือเฮียสามดีสามนะก็คือเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้สามคนนี้ใครจะเป็นคนได้เมนูเฮียที่สุดนะแต่ว่าตอนตอนโหวตตอนหลังก็คือเดี๋ยวมาฟังเหตุผลของคนที่ทำเฮียด้วยว่าทำไมถึงทำเฮียแบบนี้เออแล้วแล้วค่อยประกอบ
ทำไม ทำไม ทำไมทำอย่างนี้
ไม่ใช่นะครับผมผมเป็นคนดี
เออ เมนูของเปอร์ก่อนข้าวไข่เจียวก็เรียกได้ว่าเป็นของราคาถูกแล้วก็มีข้าวเศษข้าวติดก็คือเป็น signature ของเขาว่าเขาเนี่ยจะกินอะไรก็ได้ง่ายๆราคาไม่แพงแล้วก็
แต่ชอบกินข้าวหก
เออแล้วแต่ชอบกินข้าวหกเออมึงลองกินก่อน
จะได้รู้ว่าหกไหม
เออ แต่แต่คือแว็บแรกมันมีกลิ่น
ว่ากูกินหกเลย
มันมีกลิ่นความถูกต้องว่าอ่ะเป็นของราคาถูกแล้วกินข้าวหกนะ
เปอร์เปอร์
อันนี้ทำกินจริงใช่ไหม
เออ
อืม
คำแรกหกเลย
เออ
เฮ้ยกูรู้แล้วเปอร์ไอ้นอตสั่งให้มึง
เอ้ยไม่ใช่ของเปอร์ครับเอ้ยไม่ใช่ของเปอร์ครับกูเป็นกูเป็นคนดี
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้
มึงมี
เออ
เป็นไปไม่ได้
detail อ่ะมึงดูมี
เออ
เออ
detail นะ
คนสั่ง
เออ
กู
ข้าวไข่เจียวแล้วใช้เวลานานขนาดนั้นไม่ใช่
มึงมึงกำลังคิดว่ากูมึงกำลังคิดว่ากูวิเคราะห์ได้ดีใช่ไหมกูกูวิเคราะห์แบบนี้ทุกจาน
กูทำทีเดียวป่ะ
มันบอกปัดแสดงว่าอาจจะมีสิทธิ์
นะถ้ากินเสร็จแล้วมึงคิดว่าเมนูเนี้ยคือตอบโจทย์มึงไหม
ถ้าตอนนี้ไม่เพราะกูหิว
อ่าโอเคนะก็คือไม่ให้โอเคมึงคิดว่าเมนูนี้ใครเป็นคนสั่งให้มึง
เอาจริงๆนะไม่มีใครในหัวเลย
ต้องเดามาคนหนึ่ง
อ่าลอง
ไอ้แคน
นายแคนนะแคนข้าวไข่เจียวนะ ออยนะออยอันนี้คือ กูว่าผู้เล่นเนี่ยตั้งใจจะเอาเจ็ดคะแนนเว้ยเมนูเฮี้ยที่สุดก็สามารถเป็นไปได้และเมนูที่ออยจะจะ common sense ว่าเป็นว่าเป็นตัวออยมันก็ได้เหมือนกันเพราะมีอยู่ช้อนเดียวเพราะว่าออยเนี่ยเป็นคนกินข้าวน้อยแล้วกินข้าวแทบไม่เคยหมดเลยกูไม่เคยเห็นออยกินข้าวหมดวันนี้จะเป็นวันที่ออยกินข้าวหมดนะ อ่าโอเคเอากินกินกิน
มันดูกินไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
มันก็เป็นข้าวอ่ะทำไมกินไม่ได้
เออเออใส่น้ำปลาหน่อยได้ปะ
นะ
ไอไอเปอร์แบ่งไข่เจียวให้ออยนิดนึง
เออขอขอขอกลับหน่อยได้ปะ
ไม่ได้คุณของใครของมัน
ต้องกินทางช้อนนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไง
มึงต้องเอาซ่อมด้วยเหรอมันจำเป็นต้องใช้จริงเหรอ
กะกะเอาออกมาอย่างเงี้ย
ไม่ก็กินไปเลย
คือคือกะจะเอาออกอีกเหรอ
มึงเขาตักของกูอันแรกไปเนี่ยข้าวแข็งเชียว
เชี่ยกูว่าอันเนี้ยวิภูเว้ยเออ
เอ้ยแต่ว่าเนี่ยแคน
ฉันว่าเปิด
โดนกู
เอามา
อ่าดู
เมนูข้าวอันนี้ให้สองคะแนนไหมก่อนเออ
อ๋อไม่
เออไม่ให้เพราะแต่ว่าเราเป็นคนกินน้อยนะ
เรากินน้อยใช่แต่ว่ามึงต้องมีกลับมาให้ด้วยสิ
แปลว่าถ้าถ้าเป็นข้าวช้อนหนึ่งช้อนแล้วก็มีหมูชิ้นหนึ่งคือเราให้แล้วสองคะแนน
อ่ะอาจจะให้ได้
อ๋อ <laughs> อาจจะให้ได้
เพราะว่าเออ
จริงเหรอวะ
เอาก็มีกลับให้กินอ่ะแล้วก็กินข้าวน้อยแต่ให้หมูชิ้นเดียวก็น้อยไปอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ่าโอ้ยนี่โหเสียดายเขาเกือบได้เจ็ดคะแนนแล้วนะคนนี้
มึงเฮี้ยเกินไป
<laughs> โอเคอ่ะงั้นแล้วทายเป็นใครอันนี้
เปอร์
อะไร
เปอร์แล้วกันให้เป็นเปอร์เออเพราะว่าเปอร์พูดถามอยู่เรื่อยเลยเมื่อกี้ว่าหิวไม่มากใช่ไหม
เกรงใจเกรงใจสงสารสงสารทำเร็วไปแล้วแต่ก็ยังรู้สึกผิด <laughs> หิวไม่มากใช่ไหม
ไม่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 กูถามทุกคน
อ๋อโอเค
จริงเหรอ
อ้าวต่อมาขอให้ไทม์
ถามว่าให้สองคะแนนไหมไม่ให้
คือมึงชอบกินไหมกะเพรา
ชอบ
อ่าแล้วชอบกินกะเพราหมูอันอันนี้พริกก็ดูเยอะไหม
อืม
ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะอ่าพริกน้อยไปแต่วันนี้มึงไม่อยากกินเผ็ด
ที่ไม่ให้เพราะว่าไม่มีไข่ดาวสุก
อ๋อ
ปกติสั่งกะเพราต้องมีไข่ดาวสุกด้วย
แต่มันก็รู้ใจมึงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ไม่ให้ เดี๋ยวให้หนึ่งคะแนนได้ปะ
อ่าได้ได้ได้ถ้าจะให้หนึ่งคะแนนก็ได้
อืม
อ่าโอเคอันนี้กินแล้วให้หนึ่งคะแนนเนาะ
อืม
โอเคให้หนึ่งคะแนนเพราะว่าเขาชอบกินกะเพราหมูสับแต่ว่าขาดไข่นะอร่อยไหม
ผัดน้ำปลา
อร่อยอร่อย เออจืดไปนิดนึงเออจืดไปนิดนึง
ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่ซีอิ๊วไม่ใส่เกลือแบบจืดๆเลยครับ
เออจืดไปนิดนึงตอนแรกอะคิดคิดว่าเป็นมึงเราคิดไปคิดมาอาจจะเป็นวิภูก็ได้นะมันอาจจะฉีกไงปกติมันเล่น
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นคนเร็วใช่ไหมอืม
อ้าวมันเป็นไป
อ่า
เพราะมันออกมาเร็วด้วย
ได้
มันไม่มีคะแนนการทายผิดนะเว้ยทำไปมันก็ไม่ได้คะแนนไอ้เหี้ยนี่มันต้องแบบทำให้ได้คะแนนอยู่แล้ว
ดูครับดูครับทุกคน
งั้นวิภูแล้วกันวิภูง่ายดี
ต้องเป็นกูอยู่แล้ว
อ่ามีโพมีโพ เมนูต่อไปครับเฮ้ยอันนี้เรียกได้ว่าตรงนะเพราะว่ามึงชอบสั่งไข่เจียว
ใช่
เออนะอันนี้คือหมูกรอบผัดผักแล้วก็มึงชอบกินหมูกรอบด้วยมึงมึงสั่งไข่เจียวกับหมูกรอบบ่อยให้มึงลองชิมดูก่อนว่ามึงจะให้สองคะแนนไหม
อาจจะไม่ปรุงก็ได้มึง
เนี่ยเห็นไหมมันพูดเยอะอีกแล้วกูว่าไอ้เหี้ยนี่แหละแบบ
เออ
เออ
แปลก
เหี้ย
ชัวร์
แปลก อ่าก็อร่อยอยู่แล้วล่ะนะ
อืม
นี่ให้ไหมสองคะแนน
ใช่
อ่าเอาเว้ยเอาเว้ยได้แล้วสองคะแนนได้แล้วสองคะแนน <laughs> มึงทายใครแต่กูว่าคนดีมันมีไม่กี่คนหรอกไอ้เหี้ยเนี่ยเรื่องอาหารมันไม่เล่นเพราะว่ามันมันทำอาหารไงส่วนไอ้ไอ้ไทม์อ่ะคนดีไอ้ออยเป็นไปได้ว่าเป็นคนดีแต่ถ้ามันได้มึงไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นคนชั่ว
อืม
เออ
เฮ้ยทำไมวะ
เออ
คิดคิดเหมือนกัน
ฮะ
กูก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งของดีแต่อาจจะอาจจะเหี้ยก็ได้
ไม่แต่กูกูตัดมึงออกแน่ๆไม่น่าปกติเวลามึงจะสั่งมึงก็แบบเอาด้วยทั้งๆที่มึงก็ไม่ฟังแต่ว่ามึงอาจจะไม่รู้
เฮ้ยทำไม อ๋อ เฮ้ย อ่ะทายมา
ทำ
อ่าไทม์นะไทม์
จะสั่งให้วิภูครับแครอทผัดไข่แล้วก็ใส่หมูกรอบครับไข่เจียวครับ
เมนูต่อมาของกูเป็นเมนูข้าวผัดที่มีผักต้มเอาจริงเมนูเนี้ยกูว่าเหมาะกับไอ้ไทม์เว้ยเพราะว่ามันชอบกินผักต้มแล้วมันก็ชอบกินพริกกูไม่เคยบอกว่ากูชอบกินผักแล้วกูก็ไม่ได้ชอบกินเผ็ดด้วยอ๋อ
ตรงข้ามไง
จงใจสั่งมาเพื่อเอาห้าคะแนนใช่ไหมเพราะว่ามันรู้ว่ากูไม่ชอบกินเผ็ดมันก็เลยสั่งเผ็ดมาให้
ไม่แล้วเขาจะจงใจให้มึงทายผิดด้วยหรือเปล่า
อ่าไม่ต้องกินก็รู้รสชาติแล้ว
เฮ้ยอาจจะอร่อยก็ได้
ไม่อะ
อืมกูว่าอร่อยนะคือ
มึงไม่น่าทำเลยกับกูขนาดนั้น
ขอไข่เจียวหน่อย
เอาจริงถ้าเป็นถ้าเป็นคนที่กินแบบ
หิวอ่ะ
กินมังสวิรัติอะไรเงี้ยหรือแบบกินกินเจอะไรเงี้ยน่าจะชอบเมนูนี้เลยอร่อยแต่ว่ามันจงใจมากวนตีนกูเว้ยแบบมันเอาขั้วตรงข้ามทุกอย่างเลยกูชอบกินเนื้อแบบกูจะชอบบอกว่าเวลาสั่งข้าวอ่ะจำเป็นต้องมีเนื้อแม่งจงใจไม่มีเนื้อมาไม่ชอบกินเผ็ดแม่งจงใจมีพริกมามันกะจะเอาห้าคะแนนให้หนึ่งคะแนนแล้วกันโดนใจเพราะมันเท่ากับมันรู้ใจกูไงมันถึงจะสั่งทุกอย่างได้ขั้วตรงข้ามขนาดนี้เพราะว่าคนที่รู้ว่ากูต้องสั่งแบบต้องมีเนื้อน่าจะมีไม่กี่คนหรอกไม่ไอแคนก็ไอภูกูว่า
ผมไม่สบาย
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ใคร
ไม่น่าใช่กูไอ้นอดนะครับไม่น่าใช่กูไอ้นอดนะครับ
ใช้คำว่าไม่น่าใช่เหรอ
แบบมันไม่ใช่อ่ะ
แล้วทำไมมึงใช้คำว่าไม่น่า
กูพูดเร็วเมื่อกี้
อ่ะกูตอบไปแคนอ่ะเมนูต่อไปครับเรียกได้ว่าของของไอภูกับของอันเนี้ยดูดี
รู้เลยอ่ะใครสั่งดูว่ารู้แล้วออยเคยมี conversation หนึ่งเหมือนออยสั่งไอ้นี่มาแล้วเผ็ดมันกินไม่หมดใช่ปะกูก็เลยขอกินแล้วอีกวันต่อมาคือสั่งเลยเอาแบบออยอ่ะแล้วให้ออยโทรสั่งให้
อืม อื
ซึ่งออยน่าจะรู้ว่าชอบ
ม อ้าวทายว่าออยนะถ้าออยมันไม่ได้จับได้วิภูมันต้องสั่งเมนูที่ดีอยู่แล้วเว้ย
ไม่แต่กูสั่งให้มึงอะเนี่ยกูรู้ว่ามึงชอบกินผัก
เฮ้ย
ให้ไหมสองคะแนน
ให้ให้ให้เพราะว่าเพราะว่าใส่ใจดี
เออ โอเคงั้นแปลว่าได้ เอ่อคนนั้นคนคนที่สั่งเมนูนี้ได้ไปแล้วสองคะแนนเดี๋ยวมาเฉลยกันดีกว่าคนที่ให้หนึ่งคะแนนเนี่ยมีกูให้ไป เออ
แล้วก็กูให้
แล้วก็มึงให้เมนูนี้ ของใครครับ
อันนี้ต้องเปิดเผยตัวเลยใช่ไหม
เอ่อถ้าเปิดเผยตัวคนนี้จะได้หนึ่งคะแนนไง
มึงเหรอ
อ่า
อ๋อ
เออเอา
ใคร
อธิบายหน่อยทำไมถึงสั่งเมนูนี้ให้กู
ไม่น่าใช่กู
ไม่น่าใช่กูทำไมถึงสั่งเมนูนี้
คือตอนแรกอะภาพนึกว่าภาพมันจะเหี้ยกว่านี้รู้อยู่แล้วแหละว่านอตสั่งอะไรมันต้องมีเนื้อแน่ๆแต่ว่าตอนแรกกะจะเอาแค่ข้าวผัดเกลือไว้แต่คือไม่อยากเล่นอาหารอะไหนๆก็แบบแต่มันมีทั้งคนทำมันมีทั้งวัตถุดิบมันมีทั้งแบบเวลาอีกก็เลยกลัวเขาแบบเสียเวลา
ตามที่กูวิเคราะห์เป๊ะ
เลยคิดว่าเอ้ยงั้นเอาไข่ต้มกับผักต้มแล้วกันเผื่อแบบเอามาตัดรสชาติอะไรเงี้ยแต่ที่เขาทำออกมาดูดีเกินว่ะ
อืม คือมึงคาดหวังเอาห้าคะแนน
คืออยากให้กินด้วยได้แต่ก็อยากให้แบบเกรียนด้วยอะ
อ่าอยากให้มันกินได้ นั่นเป็นเหตุผลที่มึงจะไม่ได้ห้าคะแนนเพราะไอ้เฮี้ยนี่มันไม่สนใจเฮี้ยอะไร <laughs> เอาต่อมาเมนูที่มึงให้หนึ่งคะแนนก็คือเมนูกะเพราไอ้ไอ้ไทม์ไอ้ไทม์ตอบวิภูอ้าวเมนูนี้ใครเป็นคนสั่ง
เย้
อ่า ไอ้ไอ้ไทม์ได้แล้วสามคะแนนนะทำไมถึงสั่งกะเพราหมูสับ
สั่งไปว่ากะเพราจืดๆเลยแบบไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่อะไรเลยตอนแรกก็กะเนี่ยแหละแบบว่าเออเหี้ยด้วยรสชาติไม่ไม่ไม่ได้เหี้ยด้วยแบบหน้าตาหรือแบบอะไรมาแบบ
อืม อ๋อ
เห็นแล้วเหี้ยเลยแบบเอ้ยเหมือนเหมือนจะดีนะแต่แดกเข้าไปแล้วแบบจืดเลยอย่างเงี้ยแต่พอออกมานั่งคิดอีกทีไอ้แค่มันไม่สบายไม่ใช่หรอมันก็น่าจะได้รับรสชาตินั้นอยู่แล้วอ่ะ
อ่า เออ เออ
<laughs> ก็เลยเฟลไป
อ่าคือคือมึงกะจะเอาแบบเมนูที่เฮี้ยด้วยแล้วก็เมนูที่ถูกใจด้วยเพื่อแบบ
ใช่ถูกใจแต่ว่าแบบรสชาเหี้ย
คอมโบ อ่ากะจะ combo เจ็ดคะแนนเป็นไงพอมึงมาเปลี่ยนเป็นสายคนดีขึ้นมาหน่อยปุ๊บมันก็ชีวิตมึงก็พังเว้ยมึงเป็น
ฉีกอะสายฉีก
มึงเป็นคนเลวอ่ะดีแล้ว ต่อมาครับข้าวไข่เจียวหมูกรอบผัดผักเป็นของใครครับยกมือค้างไว้ครับ อ้าว เน่ เฮ้ยอันนี้ทายถูกเหรอทายถูกนั่นเท่ากับว่าวิภูก็จะได้สามคะแนนนะแล้วก็ไอไทม์ก็จะได้สองคะแนน
แต่จริงๆตอนแรกอะคิดไว้ว่ามันเหี้ยกว่านี้เว้ยเพราะว่าตอนมันไอ้วิภูมันคนที่แกล้งยากเพราะมันกินทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าดีหรือเปล่าวะ
ไม่กล้าแกล้งอยู่แล้วเพราะว่าแบบแกล้งไม่ได้คนเนี้ย
เพราะว่ากินอะไรก็ได้
เออมันแดกได้หมดอะทีนี้ก็เลยแบบบอกเขาเป็นแบบแครอทแทนแต่ใส่ผักกาดนิดนึงอันนี้คือ Easter egg คือถ้ากินรู้จะชอบกินผักกาดมากคือจะมีแค่สองผักที่กูกิน
ก็ก็คือกะจะแจกแต้มด้วย
ใช่ส่วนหมูกรอบกับไข่เจียวมันน่าจะชอบ
ก็เรียกได้ว่าให้คะแนนแล้วให้คะแนนอีกเออเห็นไหมมึงอย่าไปเปลี่ยนแปลงตัวตนอันนี้เขาเป็นคนดีเขาทำตัวดี
เอ้ากูกูก็พยายามเนี่ยก็เกือบได้แล้วเนี่ยก็เกือบได้เนี่ย
มึงให้สองคะแนนใครเป็นคนทำเมนูนี้ครับ อ่านะค้างไว้โอเคก็เป็นออยนะแปลว่าทายถูกเท่ากับว่าแคนได้สามคะแนนแล้วก็ออยจะได้สองคะแนนอ่ะออยทำไมถึงสั่งเมนูนี้ให้แคน
ก็ตามที่แคนพูดไปตอนแรกเลยเออมันมันมันดูชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่มันกินแหละ
อ๋อ อ่าอันสุดท้ายมันเป็นเป็นเมนูที่เหี้ยทั้งคู่แต่ว่าก็ต้องมาต้องมาดูว่าการตัดสินคำว่าเหี้ยเนี่ยเราควรจะมองจากความเหี้ยหรือเราควรจะมองจาก element ที่พยายามจะใส่ความเหี้ยเข้าไปอย่างอันเนี้ยมันมีความเหี้ยเรื่องไม่ใส่เนื้อเรื่องกินผักแม่งมีสองเรื่องแล้วก็ลองแล้วแต่จะตีความกันก็มีแค่เราสองคนที่ต้องเฉลยตัว
ใช่
ใช่ไหมโอเคอ้าวมาทีหนึ่งสองสามปึ๊บ
อ๋อไม่ได้ชี้จานนะ
เฮียอะไรวะ
เออ กูสั่งกูสั่งข้าวไข่เจียวให้เปอร์
อ่ะกูขอว่ากูอยากรู้คำถามมึงก่อนกูอยากรู้ว่าทำไมถึงสั่งไข่เจียวให้กูเออ
ครับ ทำไมถึงสั่งข้าวไข่เจียวเพราะว่ามึงอ่ะไม่ได้เน้นเมนูมากคือที่มึงซื้อข้าวแกงเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่ามึงชอบกินข้าวแกงขนาดนั้นแต่ว่าราคามันไม่แพงข้าวไข่เจียวคือเมนูที่ราคาถูกที่สุดในร้านป้าอ้อนอ่าถ้ามึงอยากต้องการข้าวราคาไม่แพงต้องเป็นข้าวไข่เจียวร้านป้าอ้อนอ่า
แต่แต่ว่ากูไม่เคยสั่งฟองเดียว
<laughs> มึงคิดเยอะไปส่วนไข่เจียวเนี่ยอย่างที่มึงบอกว่ามึงชอบกินไข่เจียวเออ element ที่สามคือมึงต้องกินข้าวหกเพราะว่ากูเก็บข้าวให้มึงทุกวันที่โต๊ะ
อ่า
<laughs> เมื่อเช้ากูยังปัดเศษข้าวลงจากโต๊ะอยู่เลย
เมื่อเช้า
ไม่มันเป็นมันเป็นของเมื่อวานไง
เมื่อวานกูไม่ได้มา
แล้วก็เมื่อวานซื้ออะไรเงี้ย
อ๋อ เนี่ยกูว่าไม่ใช่ละ
คือมัน จริง
ใช่ใช่จริงแต่ในในคีย์บอร์ดเป็นอาณาจักรเลย
<laughs> อาณาจักรฟังใจอ่ะ
โอ้โหมองมอง
ใช่เหรอ
เออ
ไปโอ้โหเป็นครัวแบบ
คือถ้าเมื่อวานมึงไม่มาแปลว่าข้าวนั้นมันวางไว้สองวันแล้ว <laughs> เพราะนอกจากกูเก็บคนอื่นก็ไม่เก็บแล้วอ่ะมันก็คือมีสาม option ที่คิดว่าแบบจะกวนตีนอ้าวอันนี้ของออยทำไมถึงทำไมถึง
อ้าว
ต้องเป็นคนพูดแล้วแหละทำไมถึงทำกับกูแบบนี้
ทำไม ทำไมถึงทำไมถึงมันข้าว
เออทายถูกทายถูก
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวอ่ะอ่ะเอา
ใครดู
ไม่กูทายกูทายแคน
ก่อนเอา อ่ะมึงทายแคนว่ามึงมึงอด
ไอแคนไอแคน
ใช่ไหม
เออ
แล้วก็มึงไม่ได้ให้สักคะแนนด้วยใช่ไหมกูอด
ใช่
<laughs> ต่อมาคือเมนูของออยออยทายไว้ว่าใครทายไว้ว่าเปอร์นั่นเท่ากับว่าออยได้สามคะแนนนะ
อ่า เย้
เออ
<laughs> เฮ้ยมันมีกิมมิกอยู่
อ่าอ่าอ่า
นี่ส่วนหนึ่งก็คือมันกินน้อยแต่ว่ามันคือ fine dining เว้ย
อ๋อ หูหู
นะมันคือ fine dining เว้ย
หูหูหู
กูคิด
มึงต้องมีกลับมานิดนึงมีกลับมานิดนึง
มันมันได้ทั้งเรื่องกินน้อยด้วยแล้วก็ได้ทั้งเรื่องแบบเอ้ยแต่ที่จริงมันมันของเลอะ
แล้วทำไมมึงไม่ให้เขาทำกับข้าวแบบว่า
มันเออมันของเลอค่านะอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นปลาหมึก เออมันเป็นข้าวเปล่ามัน fine dining ก็เหี้ยแล้ว
เนี่ย ที่จริงแล้ว
เฮ้ยตอนแรกตอนแรกคิดไม่ทันเออ
เข้าไปคนแรกด้วยไงอันนี้เรียกได้ว่าที่จริงมีสิทธิ์ combo ที่สุดได้ห้าคะแนนแล้วก็ได้แบบได้ไอเดียว่าแบบกินน้อยแล้วก็แบบเป็น fine dining ได้ด้วยสมมตินะมีปลาหมึกอันนึงแล้วราดซอสแบบอย่างเงี้ยโอ้โห ได้แล้วสองคะแนนกับห้าคะแนนเอา candidate ที่จะมีห้าคะแนนเนี่ยจะมีสามจานระหว่างจานนี้คือตรงข้ามทุกอย่างที่เจ้าของชอบจานนี้คือใส่กิมมิคที่เจ้าของเป็นสามสิ่งจานนี้คือใส่กิมมิคที่เจ้าของเป็นหนึ่งสิ่งแต่เพิ่มมูลค่าให้จานนี้ด้วยเออเออ creative creative
เออแต่ตอนตอนแรกกูจะให้อันนี้แต่แบบ
มันมีกิมมิคเพิ่มมา
มันดีนะ
คือเออใช่ไหมในสามจานนี้ใครคือที่สุดของความเหี้ยงั้นมาโหวตแล้วชี้พร้อมกันนะให้จานไหนหนึ่งสองสาม อ่า
เย้
มึงมันต้อง
มึงแพ้แล้ว เออเออยังไงก็แพ้
เออ
อ่าให้
โอเคเอา
ไม่เอามึงต้องแปลกดิมึงต้องแปลก
เออเนี่ยมึงเปลี่ยนแปลงตัวตนอีกแล้วอ่ะ
เออ มึงยังมา
มันดีอ่ะไอเดียมันดีอ่ะ
อ่าอ่า โอเคงั้นคนที่ได้ห้าคะแนนหนึ่งเดียวคือเปอร์นะโอเคเฮีย
ใช่ใช่เฮียสุด
ใช่ใช่คน คนที่เฮียที่สุดได้ห้าคะแนนเพราะว่าได้แค่คนเดียวเลยไง
โอ้แต่ก็มีสิทธิ์ถ้าทายถูกก็ได้ทั้งสาม
แต่เปอร์ทายไม่ถูกเปอร์ก็เลยมีแค่ห้า
เออ อ่ามารวมคะแนนก่อนแคนเนี่ยหนึ่งบวกสามแคนสี่คะแนนนะส่วนภูหนึ่งบวกสามมีสี่คะแนนเท่ากันเอส่วนไทม์สองคะแนนบวกสามคะแนนเท่ากับห้าคะแนนโอ
โอ้
ส่วนออยสองคะแนนบวกกับสามคะแนนเท่ากับห้าคะแนนเฮียมี พวกพวกห้าคะแนนเยอะว่ะส่วนนอทครับมีหนึ่งคะแนนบวกสามคะแนนเป็นสี่คะแนน
น็อตไม่มีหนึ่งคะแนน
อ้าวไม่มี
เฮ้ยโอ้
โอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว้นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนอททายถูกอย่างเดียวนอท
ได้น็อต
สามคะแนน เย้ สุดท้ายเปอร์มีห้าคะแนนจากเมนูเฮี้ยอย่างเดียวเฮ้ เออเฮ้ยถ้ากับว่าพวกนี้เป็นพวกคนดีและทายถูกนะเรียกได้ว่าถ้าเราทำตัวดีเนี่ยเราแทบจะเป็น top tier อยู่แล้วนะคนเฮี้ยที่สุดได้ top three เหมือนกัน
คนเฮี้ยมักจะได้อะไรดีๆไง
นี่มันกำลังสอนอะไรอยู่หรือเปล่าวะเราต้องดีที่สุดไม่ก็เลวที่สุดเออเราถึงจะได้ดีนะ
ไม่ไม่ไม่พูดอย่างนั้นไม่ถูก
กูแบบพยายามปรับตัวก็ไม่ไม่ได้เลย
เออเออนี่แล้วทำให้เห็นว่าคนที่โลภมากอ่ะก็คือจะไม่ได้คะแนนนะเพราะว่าไอ้เฮี้ยนี่คือจะเอาทั้งสองคะแนนด้วยเพราะว่าเป็นเมนูที่ชอบด้วยแล้วจะเอาให้มันเฮี้ยด้วยจะเอาเป็นคอมโบเจ็ดคะแนนสรุปไม่ได้เลยนะยังไงวันนี้บ้านกูเองรายการหมุนพงมันผมก็ขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย
ผิดผิดรายการไอ้เหี้ย
รายการอะไรไอ้เหี้ย
ใครโผล่ไอ้สัส
ยังไงวันนี้
ยังไม่เห็นมีใครโผล่เลยสัส
ยังไงวันนี้รายการออฟฟิศติดกล้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องบ้านกูเองด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
อ่ะนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้
อุ้ย มาแอบดูอะไรตรงนี้ ถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็สมัครสมาชิกซ่องสุมหลังบ้านดิจะได้ดูทั้งคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกไลฟ์สดเต็มย้อนหลังตอบคอมเมนต์ก่อนใครแถมมีเวิร์กช็อปวาดรูปของบ้านกูเองด้วยอ้าวสมัครยังสมัครเลยสมัครสมัครสมัครจะได้เปิดประตูบ้านให้อ้าวเดี๋ยวไปเจอตรงนู้นสมัครยังสมัครดิสมัครเร็ว เอ้ากูไปเปิดประตูให้แล้วเนี่ยมึงออกมาได้แล้ว